แม่ หนูไม่เห็นขนมอ่ะ หนูจะกินขนมอีกหนูไม่เห็นขนม
เรามาถึงที่พักแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ศรีราชาค่ะ Arize Hotel นะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น ยี่สิบแปด ห้องพัก โอ้ดีมากเลยค่ะ มีที่ล้างจานนะ มีเตาด้วยนะคะ เตาทำอาหารนะ มีเครื่องดูดควันให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีเครื่องซักผ้าให้เราด้วย นี่ มี มีชามให้เราด้วยนะคะ อันนี้คือถ้าเรามาพักอ่ะ แล้วเราแบบซื้ออะไรเข้ามากินอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เนาะ อะไรเงี้ยเป็นตู้เสื้อผ้า มีตู้เซฟด้วย เดี๋ยวเอาสิบล้านมาใส่ไว้ในนี้ แล้วก็จะมีที่เป่าผมให้ด้วยนะคะ อันนี้น่าจะเป็นร่มนะคะ แล้วก็มีไม้แขวนนะ นี่จะเป็นที่นอนนะคะ อันนี้เราพักห้องอะไรนะ Junior Suite
ซูเนี่ยสวีทโอเชียนวิว
Junior Suite Ocean View ก็คือที่เนี่ยไม่ติดไม่ติดทะเลนะคะ แต่ว่าคือเราสามารถมองไปเห็นทะเลได้ค่ะ นี่ มีโต๊ะนั่งทำงานนั่งอ่านหนังสือ มีทีวี เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำนะคะนี่มีชักโครกว่าด้านนี้จะเป็นอ่างอาบน้ำ ฝั่งนี้จะเป็นวิวภูเขานะ สวยเหมือนกันเลย แล้วก็เดี๋ยวเย็นๆนะคะ จะพาไปดูสระว่ายน้ำกันนะคะ สระว่ายน้ำกัน สระว่ายน้ำอยู่ชั้นห้า ไม่ใช่ ใช่ปะทับทิมถอดรองเท้าตรงนี้ลูก
ไม่ค่อยเลยนี่พอบีบปุ๊บเห็นฟองเลย นี่ ฟองไอศครีม เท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 
ใจเย็นใจเย็น ผ้าหลุดแล้ว ไหนดูสิ ผ้าหลุดแล้วเอ้ย
ไม่ ไม่ต้อง test มั้งปีหนึ่งเจ็ดไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่มั้ง
อืม มันก็ธรรมดา ทานอาหารเช้ากันค่ะ